นายสมชัยศรีสุทธิยากรอดีตกรรมการการเลือกตั้งได้โพสต์ข้อความผ่าน Facebook ส่วนตัวระบุว่าลุงเขาไม่กล้ายุบสภาหรอก เออละเหยไปมาการจัดตั้งตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดให้ครบทุกเขตเพื่อให้มีสิทธิ์ส่งเลือกตั้งในทุกเขตก็เลยยังไม่เสร็จ ยุบสภาวันนี้พลังประชารัฐส่งลงได้แค่ เจ็ดสิบเก้า เขตที่หวังจะเป็นพรรคใหญ่เกิน สองร้อย ในสภาจะเอามาจากที่ไหน กติกาบัตรใบเดียวของมีชัยต้องส่งลงเขตจึงจะมีบัญชีรายชื่อ งานนี้ถึงชนะเขตมากมายในเขตที่ส่งแต่บัญชีรายชื่อจะเป็นศูนย์ตามหมากที่มีชัยวางไว้ ดังนั้นใครอยากเป็นรัฐมนตรีรีบขอ ตั้งกลุ่มกันยื่นขอจากนายกไม่ให้ก็แกล้งทำสภาล่ม ทำที่ประชุมกรรมาธิการงบประมาณล่ม อย่างไรลุงแกก็ไม่กล้ายุบสภา เอาคนเข้าพรรคโดยไม่เลือกเที่ยวสัญญากับเขามากมายถึงเวลาต้องใช้หนี้กันก็อย่าเบี้ยว คนดีคนเก่งก็บีบจนเขาทำงานไม่ได้ วันนี้ประชาชนจะได้เห็นหน้าตาที่แท้ของรัฐบาลเสียที ส่วนนักศึกษาเดินมาถูกทางแล้วยุบสภาร่างรัฐธรรมนูญใหม่ไล่สวทหารต้องไม่เกี่ยวกับการเมือง นายสมชัยระบุต่อว่ารู้ไหมหากลุงยุบสภาวันนี้พรรคไหนหายนะ มาตรา สี่สิบเจ็ด ของพระราชบัญญัติพรรคการเมือง สองพันห้าร้อยหกสิบ กำหนดให้พรรคที่จะประสงค์จะส่งผู้สมัครรับเลือกตั้งสสแบบแบ่งเขตในเขตเลือกตั้งใด ต้องมีสาขาพรรคการเมืองหรือตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดที่มีเขตพื้นที่รับผิดชอบในเขตเลือกตั้งนั้น มาตรา สามสิบห้า บอกว่าเขตเลือกตั้งใดที่ไม่ได้เป็นที่ตั้งของสำนักงานใหญ่ หรือสำนักงานสาขาของพรรคการเมือง ต้องมีสมาชิกพรรคในเขตนั้นเกิน หนึ่งร้อย คน จึงจะสามารถเลือกตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดเพื่อดำเนินกิจกรรมในเขตพื้นที่รับผิดชอบนั้นได้ หมายความว่าหากพรรคจะส่งคนเลือกตั้งครบทั้ง สามร้อยห้าสิบ เขต ต้องมีตัวแทนพรรคการเมืองประจำจังหวัดครบ สามร้อยห้าสิบ เขต แต่หากเขตใดมีสาขาแล้วก็หักลบออกไป วันนี้ตามตัวอย่างของพรรคพลังประชารัฐตามข้อมูลจากเว็บไซต์กกต.เมื่อ สอง กรกฎาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม พรรคพลังประชารัฐมีสาขา สี่ สาขา มีตัวแทนประจำจังหวัด เจ็ดสิบห้า คน รวมได้ เจ็ดสิบเก้า เท่ากับว่าเขตเลือกตั้ง สามร้อยห้าสิบ เขตวันนี้ส่งได้แค่สูงสุด เจ็ดสิบเก้า เขต แล้วคะแนนบัญชีรายชื่อเขตไหนไม่ส่งก็ไม่มีนะครับ ลุงทั้งสองไม่รู้วันนี้รู้ยัง